ถ้าใครที่มีแรงเยอะนะครับ เราอาจจะใช้นิ้วมือนะครับ ขัดเอาคราบขี้ไคลเนี่ยครับออกมาด้วยเลยนะครับ คือลักษณะของคราบตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นชั้นๆครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีที่ผมใช้ทำความสะอาดมา 4-5 ปีแล้วครับ โดยเฉพาะเมาส์ตัวนี้ก็ทำความสะอาดมาเข้าปีที่ 4 แล้วครับทำยังไงนะครับ ใช้อุปกรณ์ง่ายๆอย่างแอลกอฮอล์แค่นี้เองครับ เชื่อว่าหลายๆบ้านเนี่ยมีแอลกอฮอล์ล้างแผลอยู่แล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำความสะอาดกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Channel squidman.exe ครับ วันนี้จะมาทำความสะอาดเมาส์นะครับผม หลายคนมีเมาส์ที่ชอบอยู่แล้วนะครับ เมาส์เล่นเกมเมาส์ทำงาน ส่วนใหญ่เนี่ยบางตัวบางยี่ห้อนะครับ โดยเฉพาะ Logitech ผมชอบมาก แต่ขณะเดียวกันก็ไม่ชอบหลายจุดเหมือนกันตรงที่ว่าวัสดุผิวนอกเนี่ยครับเขาชอบทำเป็นยางครับ แล้วเวลาใช้ไปนานๆเนี่ยครับเข้าปีที่ 2 มันก็จะเริ่มเหนียวครับผมเหนียวแบบอย่างเงี้ยมันดูไม่ค่อยน่าจับเลยนะครับ บางทีก็อยากจะเลี่ยงไปซื้อเมาส์ที่แบบโอเคเป็นพลาสติกทั้งตัวเลยนะ เพราะว่าอากาศบ้านเราเนี่ยครับค่อนข้างร้อนนะครับทำให้อุปกรณ์ที่เป็นยางเคลือบผิวแบบนี้เนี่ยครับมีอาการเสื่อมได้ง่ายครับ วันนี้ก็เลยจะมาทำความสะอาดกันนะครับ มาทำความสะอาดไปพร้อมกับผมเลยก็ได้ครับ ก่อนอื่นปิดเมาส์ก่อนนะครับให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เราต้องใช้ครับก็คือแอลกอฮอล์ล้างแผลครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือผ้านะผ้าที่มีผิวสัมผัส แล้วก็ผ้าชุบน้ำหมาดๆครับ ใช้ 3 อย่างนี้ในการทำความสะอาดทั้งหมดเลย พอเราปิดเมาส์แล้วนะครับ สิ่งที่เราต้องทำนะครับก็คือเทแอลกอฮอล์นะครับลงไปบนผ้านะครับ เราไม่เทใส่อุปกรณ์นะครับ เพราะว่าถ้าเทใส่อุปกรณ์ไปอาจจะไปโดนอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ได้ และเมาส์ก็อาจจะเสียหาย ผมก็จะเทใส่ผ้าลงไปครับ ประมาณหนึ่งนะครับทำไมต้องเป็นแอลกอฮอล์นะครับผม เพราะว่ายางพวกนี้เนี่ยครับมันแพ้สารละลายครับ คราวนี้เนี่ยถ้าเป็นน้ำยาทั่วไปนะครับ เช็ดมันไม่ออกครับผม ก็เลยต้องใช้แอลกอฮอล์ครับในการทำละลายมันนะครับ เราก็เอาแอลกอฮอล์ครับชโลมนะครับ ทารอบๆของมันเลยครับ ทารอบๆนะครับ เห็นไหมบางส่วนมันเริ่มเป็นขุยละ อันนี้ผมใช้จนแตกเลยเนี่ย เราก็ชโลมแอลกอฮอล์ครับรอบๆเลย ใช้ผ้าที่มีผิวสัมผัสหน่อยก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับก็ออกแรงขัดได้เลยครับ พอทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าไอ้ที่เราลงไปเนี่ยยางบางส่วนมันเริ่มเป็นขุยแล้วนะครับ เราสามารถใช้นิ้วมือนะครับในการขัดก็ได้นะครับ ถ้าใครชอบความมันนะครับ เหมือนขัดขี้ไคลเลยนะครับผม ก็คือใช้นิ้วมือขัดก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดไม่อยากเปลืองแรงก็ใช้ผ้าที่มีผิวสัมผัสหน่อยครับ ออกแรงขัดเลยครับ ขัดได้เลยนะครับ ไม่ต้องกลัวลอกนะครับ เพราะถ้ายิ่งลอกเป็นเนื้อพลาสติกได้เลย ยิ่งดีครับ แต่ผมขัดเมาส์ตัวนี้มาเนี่ยประมาณ 4 ปีแล้วนะครับผม ไม่ออกเลยครับ แถมเมาส์ยังทนมากด้วยนะครับ เป็นเมาส์ที่ลงทุนซื้อหลักประมาณ 3-4 พัน แล้วรู้สึกว่าคุ้มมาก สังเกตว่าตอนนี้เนี่ยขุยๆเริ่มหลุดออกมาแล้วนะครับ ก็ออกแรงขัดต่อไป เนี่ยครับผ้าเริ่มดำละเป็นจุดละ ถามว่ามันจะมาเหมือนเดิมไหมบางคนต้องเกิดคำถามได้เลยว่า ขัดจนแบบเป็นขุยแบบนี้ยางมันจะกลับมาเหมือนเดิมไหมนะครับมันไม่เหมือนเดิมอยู่แล้วครับ ง่ายๆบางคนอาจจะแบบซื้อมาปุ๊บถ้าไม่อยากให้มันเป็นอย่างนี้นะครับก็อาจจะไปซื้อสติกเกอร์นะครับผมสติกเกอร์ที่แปะรอบตัวนะครับอันนี้ก็ช่วยได้นะครับช่วยให้ยางมัน เสื่อมช้าลงได้แล้วก็ผิวสัมผัส จับแล้วเหมือนใหม่ตลอดนะครับผมไม่ค่อยชอบเนื้อพลาสติกนะครับเวลาจับสติกเกอร์เท่าไหร่ก็เลย ใช้อย่างนี้ดีกว่า อันนี้ครับผมก็ขัดไปเรื่อยๆเลยครับเนี่ยครับยางมันก็จะออกมาเป็นแบบขี้ไคลแบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหมโอ้เยอะมาก อันนี้คือไม่ได้ขัดมาประมาณสักน่าจะครึ่งปีได้แล้วล่ะ ตอนนี้เนี่ยผิวบางส่วนมันก็จะเริ่มเนียนแล้วนะครับกลับมาเนียน อย่างที่บอกว่าเราใช้นิ้วขัดก็ได้นะครับหรือว่า จะใช้ผ้าขัดก็ได้ แต่ถ้านิ้วขัดระวังเล็บนะครับถ้าเล็บไปจิกเนี่ย มันเป็นแผลได้นะครับ สังเกตนะว่าผ้าตอนนี้เนี่ย ดำนะครับดำ แล้วก็ ใส่แอลกอฮอล์ไปอีก แอลกอฮอล์ราคาตอนนี้ก็ไม่ได้แพงนะครับไม่ได้แพงมากแล้ว ก็ ขัดไปเลยนะครับ แต่ว่าอย่าฉ่ำเกินไปนะครับจนมันแฉะ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไหลลงไปข้างล่างไปโดนแผงวงจรอิเล็กทรอนิกส์ พอขัดได้ประมาณหนึ่งแล้วนะครับเราจะเริ่มรู้สึกว่าเวลาเราเอานิ้วไปลูบเนี่ยครับ มันไม่แบบหนืดๆหรือว่าเป็นแบบ เป็นขุยนะครับเหมือนตอนแรกมันจะเริ่มมีความลื่นนะครับผมแต่ว่า มันก็ยังไม่ได้แบบขูดเนื้อยางออกนะครับ พอถึงขั้นตอนประมาณนี้นะครับ เราก็ใช้ ผ้าชุบน้ำนะครับทำความสะอาดค่อยๆเช็ดไปครับ สังเกตว่าเวลาที่ถูเนี่ยครับก็มีขี้ไคล ของเมาส์เนี่ยติดมาด้วยนะ เราก็ออกแรงถูหน่อยนึงนะครับ ระหว่างนี้ โอ้โหเต็มโต๊ะเลยขั้นตอนต่อไปนะครับถ้าใครมีสเปรย์ล้างคราบกาว 3M ตัวนี้นะครับ ก็เอามาช่วยได้นะครับแต่ถ้าใครไม่มีก็ใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ เช็ดจนสะอาดเลยก็ได้นะครับแต่ผมจะเอาน้ำยาล้างคราบกาวนะครับฉีดไปนะครับ ฉีดเบาๆก็พอนะครับ ถูตัวรอบๆมันครับ สังเกตว่ายางมันก็จะเหนียว นะครับดำๆติดมือขึ้นมานะครับ พวกคราบขี้ไคลต่างๆ เสร็จประมาณนึงเราก็เอาผ้านะครับ ผ้าที่มี ผิวสัมผัสเนี่ยครับออกแรงขัดนะครับสังเกตว่า ความเหนียวเนี่ยครับมันออกมาอีกรอบนึงแล้วครับขั้นตอนนี้ระวังโดนเล็บนะครับเพราะถ้าเล็บจิกยางไปเนี่ย ยางมันจะเป็นแผลนะครับผมสังเกตว่าพอเราขัดไปถึงจุดหนึ่งนะครับขี้ไคลตอนนี้เนี่ยออกมาเยอะมากเลยนะครับเราก็จะ เอาผ้าลองเช็ดดูนะครับสังเกตว่า บางส่วนเนี่ยมันเริ่มด้านสม่ำเสมอหรือถ้าไม่งั้นก็จะเงาสม่ำเสมอนะครับ ไม่เหนียวแล้วนะครับแบบนี้เลย เห็นไหมครับมันก็จะเริ่ม ออกแล้วนะครับพอเอากระดาษทิชชู่เช็ดส่วนที่มันเปียกออกนะครับ เราก็จะเห็นว่าเนื้อยางเนี่ย มันกลับมาด้านเหมือนเดิมนะครับผม กลับมาด้านแล้วก็จับดูตอนนี้เนี่ย ไม่เหนียวแล้วนะครับไม่เหนียวแล้ว จับแล้วผิวสัมผัสนุ่มมือนะครับแล้วก็ ไม่เหนียวนะครับตอนแรกเนี่ยคือจับแล้วแบบ มันเหนียวเหมือนสติ๊กเกอร์เลย ตอนนี้นี่คือด้านแล้วนะครับเราก็ทำที่เหลือทั้งหมดก็อย่างที่เห็นว่าตัวเมาส์ของเราเนี่ยครับก็ กลับมามีความด้านเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ไม่เหนียวเหนียวแบบเหนียวเหนอะมือมันจะกลายเป็นเหนียวแบบจับแน่นมือเหมือนตอนซื้อมาใหม่ละ แต่แน่นอนนะครับว่าลวดลายต่างๆเนี่ย มันก็จะหายไปด้วยครับเมาส์ตัวนี้เนี่ยผมรักมากนะผมใช้มานานประมาณ4ปีนะครับ ทนอยู่คู่ทำงานทำ เงินมาเยอะมากๆนะครับกับเมาส์ตัวนี้นะครับผมก็เลยอยากจะใช้มันไปนานๆนะครับซื้อเมาส์ใหม่ได้ซื้อรุ่นใหม่ได้แต่ถ้ามันยังดีอยู่ก็ 3,000 กว่าบาทครับอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลยเสียดายเงิน ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่ค่อยลื่นมือเท่าไหร่นะครับก็ เอาแอลกอฮอล์เนี่ยครับใส่กระดาษทิชชู่ก็ได้ครับ ขัดขั้นตอนสุดท้ายออกนะครับ ทำให้ขุยๆที่มันเป็นผงๆเล็กๆแล้วเนี่ยครับ มันออก ก็จะลื่นๆ เงาๆละ เช็ดไปเรื่อยๆก็ได้ครับหรือว่าเช็ดจนแห้งก็ได้หรือว่าถ้าใครที่ เช็ดแล้วกลัวไม่แห้งนะครับก็เอาทิชชู่เปล่านะครับทิชชู่ แห้งๆนะครับมาเช็ดอีกทีหนึ่งนะครับส่วนตรงซอกต่างๆนะครับที่เราขัดไปแล้วนะครับหรือว่าผ่านการใช้งานเนี่ย มันก็จะมีเศษไปอุดตันอยู่ข้างในนะครับเราก็เอาเข็มจิ้มซิมนะครับผม มาจิ้มแล้วก็ ปัดออกแบบนี้ครับ คราบสกปรกที่อยู่ข้างในออกมานะครับมันก็จะติดตามซอกตามมุม อะไรแบบนี้แหละ แล้วก็ กรีดไปตามร่องนะครับ เป็นขุยๆที่ไปอุดตามรูนะครับที่ โอเคครับคราวนี้เมาส์ของเราเนี่ยครับก็จะกลับมา น่าจับใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับไม่เหนียวมือนะครับเป็นยางกริบแบบถนัดมือเหมือนเดิมนะครับอาจจะไม่ได้เงากริบนะครับเหมือนตอนที่เขาใส่น้ำยาเคลือบยางมาตอนแรกแต่ก็อย่างที่เห็นครับว่า ความเหนียวเหนอะเนอะนะที่เป็นแบบ เหมือนสติ๊กเกอร์ครับมันเป็นกาวอย่างนั้นอ่ะมันได้หายไปหมดแล้วครับแล้วตอนนี้เนี่ยก็ จับน่าจับขึ้นเยอะเลยครับแต่ก็อย่างที่เห็นว่า ขี้ไคลที่ขัดออกมาเนี่ยครับค่อนข้างที่จะเยอะมาก แน่นอนครับว่าเวลาขัดออกไปแล้วเนี่ยผิวสัมผัสเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมแน่ๆครับผมก็หวังเหมือนกันว่าจะขัดไปเจอถึงขั้นพลาสติกนะครับแต่ว่า 4 ปีแล้วนะครับยังไม่เจอพลาสติกเลยก็ยังคงต้องขัดต่อไปเมื่อมันกลับมาเหนียวอีกทีครับเช็ดเสร็จแล้วก็มา test การใช้งานกันหน่อยครับว่าเมาส์ของเราเนี่ย ชำรุดจากการทำความสะอาดหรือเปล่านะครับก็อย่างที่เห็นนะครับว่า เช็ดแล้วนะครับ โอเคนะครับ ไม่มีปัญหาใช้งานได้ดีนะครับเป็นอันใช้งานได้เรียบร้อยครับแล้วก็เมาส์นะครับตอนนี้ก็มาสะอาดพร้อมใช้งานแล้วครับผม อย่าลืมนะครับว่าเราสามารถทำความสะอาดอุปกรณ์แบบนี้ได้ง่ายๆโดยการใช้ผ้าแล้วก็แอลกอฮอล์ล้างแผลแค่นี้เองนะครับ ยังไงก็ลองไปทำกันดูนะครับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย